สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนาย SURASAK KUMNONKRO
ผมนายสมุทรอุคมี วันนี้เราก็อยู่ที่
ดอยอินทนนท์ครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติความเป็นมากัน
ใช่ครับประวัติของความเป็นมาที่นี่นะครับดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ในช่วงระหว่างปีเนี่ยจะอากาศหนาวตลอดทั้งปีเลย แล้วก็ในส่วนของวันที่เป็นหน้าหนาวเนี่ยเดือนที่เป็นหน้าหนาวเนี่ยครับก็จะอากาศหนาวเป็นพิเศษ โดยชื่อเก่าเนี่ยครับมันจะเป็นชื่อว่าดอย
อืม ดอยหลวง
หลวงโอเคดอยหลวงนะครับผมของ
อืมดอยหลวงครับศิลปะอนุรักษ์นะครับผม ศิลปะอนุรักษ์จะได้พบเนี่ย คุณจะได้พบกับพระพุทธรูปก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ครับผมเป็นที่พระพระเจ้าอินทรวิชยนนท์ผู้ครองเชียงใหม่องค์ที่เจ็ดนะครับผม เป็นผู้ให้ความสำคัญกับป่าไม้อย่างมากนะครับ ถึงขั้นกับนำพระพระอัฐิของพระองค์เนี่ยฮะประดิษฐานไว้บนยอดดอยหลวง ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อครับผมเป็นดอยอินทนนท์ครับ บนดอยอินทนนท์นะครับผมคุณจะได้พบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างหมุดพิกัด ความสูงของดอยอินทนนท์นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมครับ อ่าตั้งกรมกรมแผนที่ทหารขึ้นมานะครับผมเพื่อสำรวจพื้นที่ต่างๆของประเทศนะครับผมทำให้ทราบความสูงของดอยอินทนนท์นะครับผมเอ้ยของยอดดอยอินทนนท์นะครับผมขออภัยครับ
สูงมาก
ครับผมสูงสูงที่สุดในโลกวะใช่ไหม
เฮ้ยในประเทศไทยพอ
เออเออเออไม่ใช่
ในประเทศไทย
โอเค
วิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ
ครับ
เขาจะเป็นการปลูกป่าแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ในการทำนาทำนาขั้นบันไดนะครับ ของภาคเหนือเนี่ย
อืม
พวกชาวล้านนาชาวกะเหรี่ยงนะครับเขาก็ เอาง่ายก็คือรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยในการรักษาถนอมอาหารนะครับผม
อืม
ก็จนมันสมัยปัจจุบันนะครับ มันเป็นแทบจะเป็นอาชีพของคนในแถบนั้นอยู่แล้ว
เป็นอาชีพหลัก
ใช่
อืมครับผมอ่ะ
และในส่วนของคุณค่านะครับ
ครับผม
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
คุณคุณค่านี่ผมบอกเลยว่า บรรยากาศดีอย่างนี้ก็ต้องเป็น ที่ที่น่าอยู่ของสัตว์แต่ละชนิดแต่ละพันธุ์ครับผม
อ่าใช่ใช่เยอะมันเพราะเป็นป่าสูงครับ
ใช่แล้วคนอย่างคนเราก็มาชอบอย่างนักท่องเที่ยวก็ต้องมาชอบเที่ยวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เป็น
ใช่
สถานที่ท่องเที่ยว
เอาง่ายก็คือแบบว่าถ้าคุณยังไม่เคยได้ลองมาเนี่ยผมแนะนำเลย
ระดับต้น
ลองมานะครับมันจะแบบ
ๆครับ บรรยากาศดีจริงๆครับหนาวมากครับเนี่ย
บรรยากาศดีจริงๆใช่แล้วถ้ามาช่วงหน้าหนาวนะครับบอกเลยเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวสี่ห้าตัว
อืม
อ่าแล้วก็สมมติถ้ามาเที่ยวเนี่ยเขาจะมาทำกิจกรรมอะไรกัน ก็คืออันดับแรกเลยกางเต็นท์
กางเต็นท์แน่นอน
ใช่
บนดอยอย่างนี้ครับ
เพราะว่ากางเต็นท์ในที่ดอยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนชอบอ่ะทุกคนอยากไป
อืมบรรยากาศมันดีครับ
บรรยากาศดีเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสูงที่สุดในประเทศไทยและมันมีฉายาว่าหลังคาของประเทศไทยครับผม
อืมครับ
อืม โอเค ฝากด้วยนะครับดอยอินทนนท์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นวัตกรรมในสมัยใหม่ หากมีการจำลองสถานที่ท่องเที่ยวโดยเปิดด้วยโลก วี อาร์ ภาพเสมือนจริง จะทำให้ทุกคนที่อยู่ไกลได้สัมผัสเหมือนไปสถานที่จริงด้วยเทคโนโลยี